ท่านครับ ถ้าท่านมีอยู่จริง ได้โปรดฟังคำอธิษฐานของผมด้วยนะครับ ลูกน้องอย่างไอ้กันเนี่ยมันตัวถ่วงของบริษัทชัดๆให้ตั้งชื่อไฟล์ยังมั่วซั่วตัดคลิปยังผิดเฟรม ถ้าผมได้เข้าไปอยู่ในร่างของมันสักวันหนึ่งนะ ผมจะทำให้รู้ว่าการบริหารมันคิดกันยังไง
ท่านครับ ถ้าท่านได้ยินขอให้ท่านเมตตาผมเถอะ เจ้านายผมไม่เคยรู้เลยว่าลูกน้องอ่ะต้องอดทนแค่ไหน มาถึงก็สั่งมาช้าก็โดนว่ากลับก่อนก็โดนด่าอีก ผมอยากให้เขาได้ลองใช้ชีวิตแบบผมสักวัน เขาจะได้รู้ว่าการเป็นลูกน้องอ่ะมันเหนื่อยแค่ไหน สาธุ
ทำไมห้องเรามัน ดูรวยขึ้นวะ นี่เราเป็นเจ้านายเหรอ
ไอ้กัน ไอ้กัน ค่าเช่าฉันจะจ่ายได้หรือยัง ไอ้กัน ไอ้กัน
คุณเป็นใครครับ โอ้ย
นี่ไงจำได้หรือยังถ้าจำไม่ได้อ่ะอีกสักทีไหม
โอ้อย่าครับป้านี่ป้าเป็นใครครับเนี่ย
โอ้โหถึงขั้นเรียกฉันว่าป้าเลยเหรอค่าเช่าห้องฉันล่ะ เร็วๆอย่าลีลาเยอะนะเราอ่ะ
ครับครับ นี่มันเรื่องบ้าเลยวเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณอาร์ม
สวัสดีค่ะคุณอาร์ม
เออไม่ต้องลุกนั่ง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 ทำตัวตามสบาย นี่มันออฟฟิศนะไม่ใช่โรงเรียนอนุบาล วันนี้ผมอารมณ์นิดนึงก็เลยมีความสุขอ่ะ
ขอโทษนะคะคุณอาร์มมีเรื่องด่วนค่ะ เรื่อง VR Project ข้างบนนะคะ ตอนนี้เลย
มีประชุมด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ฮะ
วันนี้ท่านประธานเป็นไรวะ เอากัน แกต้องมาเห็นท่าน
กันไฟล์งานที่ต้องตัดต่อตั้งแต่เมื่อวานอะอยู่ไหน แล้ว footage ที่ต้องเช็คเสียงทำไมยังอยู่ Google Drive โฟลเดอร์เดิม
เออครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้เดี๋ยวนี้แหละครับ โต๊ะทำงานหรือว่ารังหนูเนี่ย แล้วมันต้องกดปุ่มไหนวะเนี่ย
กัน นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะ แค่ถ่ายเอกสารยังทำไม่ได้ แล้วจะเอาอะไรไปตัดต่อให้ลูกค้า
ขอโทษครับ
แค่นี้ยังทำไม่ได้ แล้วต่อไปจะทำอะไรกิน งานง่ายแค่นี้เอง
นี่มันงานบ้าอะไรวะเนี่ยนรกชัด
ดูสิ
ๆอ๋อ
คุณอามครับ แล้วสรุปว่าเราจะวางแผน budget สำหรับออนไลน์แคมเปญที่ญี่ปุ่นยังไงดีครับ เพราะถ้าไม่ตัดสินใจภายในวันนี้ เราจะโดนค่าปรับจากคู่สัญญาเดิมนะครับ
อีกเรื่อง KPI ของฝ่ายตัดต่อ ที่คุณอาร์มกำหนดไว้ว่าต้องได้ footage ภายใน 48 ชั่วโมง ทีมมีความกดดันมาก อยากให้มีการทบทวนค่ะ
โห ตัวหนังสือยาวอย่างกับโคลงสี่สุภาพ ไม่มีรูปเลยเหรอวะ
คุณอาร์มคะ
คืออย่างนี้ครับ ทุกวันเนี่ยเราวัดผลกันที่ KPI ใช่ไหมครับ แต่ผมว่าจริงๆสิ่งสำคัญมันไม่ใช่เรื่องตัวเลข ลองวัดกันด้วยใจดูบ้างไหมครับ ความตั้งใจอ่ะเขาไม่ได้วัดกันด้วยกราฟ บางคน KPI เขาทำไม่ครบ แต่เขาทำด้วยใจเต็มร้อยนะครับ แบบเนี้ยเราจะมองข้ามได้เหรอ
คุณอาร์มคะ เอกสารต้องเซ็นค่ะ อ่านก่อนก็ได้นะคะ ละเอียดนิดนึง
อ๋อ เอกสารนี่มัน เซ็นไปเลย ความสำเร็จเราไม่ต้องรอหรอก เราต้องสร้างมัน
วันนี้คุณอาร์มเป็นไรอ่ะ
กินอะไรผิดมาแน่ๆ
คุณอามาเหรอ หัวแข็งยังกับหิน บอกอะไรก็ไม่ฟัง ไม่รู้ว่าเขาคิดจะฟังอะไรลูกน้องบ้างหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ก็ฉันได้ยินคนอื่นเมาส์กันมาว่า คุณอาประชุมงงๆ เอาเรื่อง KPI วัดใจอะไรมาพูดก็ไม่รู้
ฮะ เขาก็อาจจะ เบอร์ทำงานหนักไปมั้ง
โอ้โห นี่แกปกป้องบอสเหรอไอ้กัน
บ้า ฉันไม่ได้ปกป้อง ก็แค่พูดตามตรงเฉยๆอะ
หืมแกป่วยหรือเปล่าเนี่ย ถึงได้ปกป้องเขา หรือว่าแกแอบได้โบนัส
เปล่า ฉันแค่รู้สึกว่า เราไม่รู้หรอกว่าการเป็นหัวหน้ามันต้องแบกรับอะไรไว้บ้าง บางทีที่เขาเงียบๆ เขาก็อาจจะเครียดอยู่ก็ได้
อืม นี่แกดูละครคุณธรรมมากไปปะ
นี่ฉันเครียดจะตายอยู่แล้ว ยังต้องมานั่งฟังคนด่าตัวเองต่อหน้าอีกเหรอวะ แม่บางนาเพิ่งผ่าตัด ป้าหน่อง ลูกเพิ่งเข้ามหาลัย
เราไปว่าเขาไม่เข้าใจลูกน้อง ทั้งที่เขารู้เรื่องเราก่อนที่เราจะพูดอีก
ใบปฏิเสธสินเชื่อ ใบแจ้งหนี้ ยุคก่อนบริษัทจะตั้งตัวได้นี่หว่า
กว่าเขาจะมีทุกวันนี้ได้ เขาต้องล้มมาแล้วกี่ครั้งวะเนี่ย งานสั่งไปตั้งนานไม่ยอมทำ มั่วทำอะไรอยู่วะ
กันว่างอยู่ใช่ไหมมาช่วยฉันยกของหน่อยสิ
พอดีผมกำลังเร่งทำงานอยู่อะครับ
ของฉันมีไม่กี่กล่องเองมาเร็วๆฉันรีบไปธุระ
นี่พวกลูกน้องเราต้องโดนแผนกอื่นใช้ระหว่างทำงานแบบนี้ตลอดเลยหรือเปล่า
มันเคยคิดจะลาออกด้วยเหรอวะเนี่ย ประโยคคุ้นๆเหมือนหนังเรื่องนั้นเลยว่ะ
ไอ้กัน
ไอ้กัน เป็นบ้าเลยเนี่ยด่าตัวเองทำไม
ไม่ได้ด่าฉันแค่ปลุก energy ตัวเองอะ
ตกใจหมด
โห ค่าเช่าห้อง ค่ารถ ค่ามือถือ ค่าบัตรเครดิต ไหนจะโอนให้แม่อีก เนี่ยเหรอชีวิตลูกน้อง
กันบอสเรียกให้ไปที่ห้องประชุมอ่ะ กันอย่าทำอะไรให้บอสกลุ้มใจอีกได้ไหม แกไม่สงสารเจ้านายหรือไงอ่ะที่ต้องมานั่งแก้งานให้แกตลอดอ่ะ
ที่บ่นเนี่ยเพราะเป็นห่วงบอสหรือว่าแอบชอบกันแน่คะ
เปล่า พูดอะไรก็ไม่รู้รีบไปได้แล้ว
อื้อหือทำเป็นตัวเล็กตัวน้อยแอบเขินอยู่
ทำไมแกไม่ดูเอกสารให้มันดีๆก่อนที่จะเซ็นอะไรวะ
ตอนนั้นมันเร่งอ่ะ ถ้าไม่เซ็นก็แปลกดิ
เนี่ยเห็นไหม เขาต้องโทรมาคุยเรื่องเอกสารแน่เลย
สวยแล้วทำไงดีวะ
เอกสารที่คุณส่งมาให้ผม มันมีผิดอยู่3จุด และไม่มีเซ็นยืนยัน เรื่องนี้มันใหญ่มากนะ
เรื่องนั้นต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ เรากำลังเร่งแก้ไข และจะรีบส่งเอกสารฉบับใหม่ภายในวันนี้
ทำไมเสียงคุณมันก้องก้องแปลกๆ
อ๋อ พอดีช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับ เสียงเลยเปลี่ยน
อ๋อ ครับ
เราจะเร่งทำให้เสร็จ มีอะไรเหรอครับ
ถ้าแก้ไขได้ภายในเย็นนี้ สัญญาก็ยังเดินหน้าต่อ เราเชื่อในตัวคุณอาร์มนะครับ
ขอบคุณครับ เราจะไม่ทำให้ผิดหวังอีก
<sighs> เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ก็เพราะใครอ่ะ เพราะแกเลย
ขอโทษครับ แล้ว ทำไมเราสองคนถึงสลับร่างกันได้ครับ
ไม่รู้ แล้วต้องเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนวะเนี่ย ท่านครับ ผมขอโทษที่ผมไม่เคยเข้าใจลูกน้องเลย แต่วันนี้ผมเข้าใจแล้วว่าเขาก็เหนื่อยและพยายามแค่ไหน
ท่านครับ ผมขอโทษที่เคยว่าบอส ผมไม่เคยเข้าใจอะไรเลย ว่าเขาต้องรับผิดชอบมากมายทุกอย่างขนาดไหน วันนี้ผมเข้าใจแล้วครับ ว่าตำแหน่งนี้มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลย อ้าว มาเร็วจังเลยนะครับ คุณกัน
ผมกลัวที่จะได้ประชุมใหญ่แบบลิปซิงค์สดอีกอะครับคุณอาม
มีอะไรหรือเปล่าครับ
คือมายลืมไปว่าท่านประธานมีนัดตอนบ่ายโมงครึ่งที่ 5 PM Cafe อะค่ะ
โอเค ขอบคุณที่แจ้งนะ ไปตอนนี้ก็ยังทันอยู่ คุณทำหน้าที่ตั้งหลายอย่าง ผิดพลาดบ้างก็ไม่เป็นไรหรอก ที่ผ่านมาคุณทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว ขอบใจมากนะ
มายบอกคนขับรถจอดที่หน้าตึกแล้วนะคะ
คุณเอาเอกสารที่จะให้ผมเซ็นอนุมัติให้พนักงานเขาไป outing มาให้ผมด้วยนะ ผมจะไปเซ็นต่อที่รถ
ได้ค่ะ
วันนี้คุณแต่งตัวสวยมากเลยนะ
กันช่วงนี้เป็นอะไรอ่ะทำไมขยันทำงานเป็นพิเศษเลย
เอ้าไอ้นี่ คนตั้งใจทำงานมันผิดเหรอวะ ว่าแต่แกเหอะ หัดตั้งใจทำงานบ้างเผื่อจะได้โบนัสสิ้นปี
โบนัสน่ะเหรอ ถ้าอยู่ที่คุณอาร์มอ่ะฝันไปเถอะ เขาก็คิดว่าพวกเราตัวเล็กเท่าปลั๊กไฟเท่านั้นแหละ กดกดใช้ใช้ไม่เคยคิดจะเห็นหัว
บางนา ถ้าแกไม่รู้อะไรแกอย่าพูดดีกว่า เขาอาจจะไม่พูด แต่เขารู้ทุกเรื่องมากกว่าที่ตัวเราเองรู้ด้วยซ้ำ
แกรู้ได้ไง
ฉันรู้ได้ไงไม่สำคัญหรอก แกเป็นลูกน้องเขาก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองไป หรือถ้าไม่อยากทำก็ไปเขียนใบลาออกให้มันจบๆซะ
โหแซวแค่นี้เดี๋ยวต้องไล่ไปเซ็นใบลาออกเลยเหรอ ทำงานต่อก็ได้วะ
ขอเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ไม่ไหวอะ แค่มาขอให้กิจการมันเจริญรุ่งเรืองลูกน้องจะได้ไม่อด
อืม ผมก็ขอแบบนั้นเหมือนกันครับหัวหน้า แล้วขอโบนัสด้วย
ถ้าอย่างแรกมาอย่างที่สองมาแน่นอน ทำงานได้แล้วไป